เนี่ยใส่ปุ๋ยได้แล้วขนาดนี้32 33 วัน นี่1 2 3นี่ตัวนี้อ้วนกว่าอวบกว่านี่
อืมให้เลือกตอนเดียว
เนี่ยเห็นไหม ได้พราง แต่ตัวนู้นมันต้องให้ครบกำหนดเกินกำหนดไม่ได้ขาดไม่ได้ จะเป็นดินเยอะ โดนต้นไม่ตายนะ เนี่ยรอบหลังเนี่ยนะตัวนี้รอบหลังเนี่ย ดี
ว่า พอเสร็จแล้วประมาณนี้
เนี่ย อันนี้บอกลูกแล้วมันจะ1 เดือนมันก็ยาวเนี่ย ก็ตกอยู่ประมาณอันนี้อายุเท่ากัน1 เดือน แต่นี้ต่างกันละน้ำหนัก ถึงขมแต่ตัวนี้ไม่มี อันนี้อย่าง เราเอาตัวนี้ขึ้นตัวนี้ก็เอาไปใส่ถังไว้ พอมันเปื่อยเราก็เอามากลับมาใช้ได้ใหม่ รองอ่ะ ปุ๋ยไผ่ เนี่ย
นี่
แค่นี้ แต่ตัวนี้ถ้าเรามีสัก อย่าง แต่ถ้าที่ สันตินี่ผมว่ายังมีที่ กวางตุ้งมาที่หนึ่ง ความเจริญเติบโตผักกาดขาว อันนี้ปุ๋ยเล้ง เนี่ยปุ๋ยเล้งแล้วก็นี่ที่เขาบอกว่ากินร้านอาหารแล้วเปลี่ยนร้านอ่ะ นะมันจะได้อร่อยไม่เหมือนกันไอเราอันนี้ของเม็ดและต้นหอมมาจากต่างประเทศที่แต่เขามาใช้ซ่องบ้านเราเอ้าเดี๋ยวลืมเลย
กระจวงไปหน้าจวงไปหน้ากระจวงไปหน้าเดี๋ยวมาต่อลุ่มในมือ
นั่นแหละของซื้อมาจากบ้านราชนั่นแหละ ผมไม่มีเวลาทำ